อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Stand Legends นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวมีจะมาพูดถึงระบบเปิดใหม่ตอนเลเวลสามสิบหกนะ เพื่อนๆอาจจะเปิดกันหลายเปิดจนเปิดกันไปนานแล้วแหละหรือว่าหรือว่ายังเอาเป็นว่าผู้เล่นที่ยังไม่เปิดก็ลองมาดูหมีแล้วกันนะครับ อ่าหลังจากที่เปิดเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าระบบสะสมนะครับ เห็นว่าเพื่อนๆสามารถปลดเปิดปลดเนี่ย option แรกกับ option สองได้เลย แต่ว่า option สามเนี่ยต้องใช้ของนะครับ หาได้จากการสมัครนะ นี่เดี๋ยวมี copper สิบทีไปก่อนเลยนะ perfect the perfect อุ้ยได้ทองว่ะ มันขึ้นทองอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเราสามารถที่จะหาของทองพวกนี้เอาไปปลดได้ครับ อุ้ยดีว่ะ ได้ตาได้ดาวด้วยอ่ะ ตาดาวนี่หายากมากนะ จริงๆ perfect the perfect เอ้ยทองด้วยว่ะ เฮ้ยออกมายากอย่างที่คิดนะ มันก็มัน เอออันอันนี้ไม่ได้ทองครับ จดหมายนี่ก็คือเอาเอาเอาไป up status ได้นะครับ ต่อไปการหาไปแบบนึงก็คือความทรงจำแห่งเลือดนะครับ เราก็จะมาตีเจ้า ดี โอ Vampire นะครับ ก็ตีได้วันละครั้งนะ แต่หมีไม่แน่ใจถ้า วี ไอ พี เยอะเนี่ย น่าจะตีเพิ่มได้หรือเปล่านะ โดยส่วนของรางวัลก็จะมีให้แลกด้วยนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆขาดจดหมาย ขาดของอะไรก็สามารถมาแลกได้นะครับ นี่สมมุติมันปลดแล้วใช่ไหมครับ อันดับแรกคือถ้าหลังจากปลดแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆปลดเลยครับ เห็นไหม ออฟหนึ่งกับออฟสองเนี่ยมันจะใช้แค่เงินนะครับ เราสามารถปลดได้เลย แค่ปลดก็มาได้พลังแล้วอะเห็นนะ พลังพุ่งเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมาปลดออฟหนึ่งกับออฟสองก่อนครับ ส่วนออฟสามก็รวมของรวมของเอาไปทำตัวที่เพื่อนๆใช้ยาว อย่าออฟสามนี่ไม่แนะนำว่าให้กดใครก็ได้นะ ให้ให้เอาให้ทำคนที่ใช้ยาวดีกว่าครับ อันนี้คือหมีแนะนำเฉยๆนะ เนี่ยอย่างพี่บอร์ดอย่างเงี้ย เออโปนาเลฟยังไม่ปลดเลยโปนาเลฟหนึ่งดาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำกีตาร์นะครับเร็วๆนี้ถ้าเกิดใครรอรีวิวอยู่เดี๋ยวสักขอสักพักหนึ่งนะ <laughs> มีทำหลายเกมต้องใช้เวลาจริงๆนะ และแน่นอนว่าตัวที่เราลงซับอีกสี่ตัวก็ควรปลดนะครับ เพราะว่ามันได้พลังฟรีๆเลยเห็นไหม อ่าแต่ว่าเปิดออฟสองเนี่ยต้องตัวละครถึงเลเวลสี่สิบนะครับ อย่างนี้หมีก็ต้องไปทำนิดนึงนะ อัพยศอัพอะไรนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ปลดออฟหนึ่งไปก่อนครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะไปทำตัวรองด้วย ตัวรองที่เพื่อนๆกะว่าใช้ยาวสี่ตัวเลย ยังมีก็พ่อครัว เอ่อพี่อะไรเนี่ยซิปปิเล่ แล้วก็เอลิซี่ แล้วก็อีกคนหนึ่งไม่ใช่นายคาคิวอิน แต่ว่าคาคิวอินไม่อยากจะทำอยู่นะ แม่งซ้ำสามตัวแล้วเนี่ย แล้วก็เบบี้นะครับ เห็นไหมขั้นหนึ่งต้องปลดเลเวลสามสิบ ส่วนขั้นสองต้องปลดสี่สิบ เดี๋ยวมีเดี๋ยวเบบี้เดี๋ยวมีต้องไปทำเพิ่มนะ จะได้ปลดมันได้ฟรีๆเลยนะครับ พูดแล้วก็ปลดเลยละกันเออแต่ว่าขนมปังไม่พอแล้วเรียบร้อยนะ สายฟรีมันรีได้น้อยอ่ะ อ่ะต่อไปก็คือให้เพื่อนๆเน้นตัวที่ควรจะอัพก่อนเลย อย่างเช่นจารึกความเร็วเห็นไหมมันก็จะมีบอกบวกป้องกันบวก เอช พี เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเออถ้าอย่างเงี้ยน่าจะให้วามูก่อน เพราะว่าวามูจะได้ตายยากๆนะครับ จริงๆมันก็ต้องปลดทุกตัวแหละ แต่ว่าพยายามปลดตัวละครที่เราเล่นเป็นหลักนะครับ นี่เราสามารถใช้ไอเทมอัปเกรดได้ด้วย โอ้โห นี่มันอัพเป็นเปอร์เซ็นต์ป่ะ เนี่ยอัพ เอช พี เปอร์เซ็นต์นี่มีอัพเลยแบบไม่ต้องคิดมากเลย อย่างน้อยวามูก็ถึกขึ้นนะครับ วามู โอ้บวกบานเลย โอ้อย่างนี้อัพไปเลยครับ แบบไม่ต้องคิดเลย ยิ่งบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี ยิ่งดีครับ วามูได้ยืนนานๆนะ กดแบบไม่ต้องคิดเลย เอ้ยบวก เอช พี อ่ะวามูไปจัดไปเลย โอ้บวกเยอะนะเนี่ย กดจุดหนึ่งมันขึ้นประประมาณพันหนึ่งเลยอ่ะ ทำไปเล่นไป โอ้โหอย่างนี้ต้องไปแลกจดหมายนะครับ มีแลกจดหมายเลยแล้วกัน จดหมาย โอ้โหห้าสิบเหรียญเลยเหรอ ตัวแรกได้แหละ ได้แค่ห้าเองนะ ไม่คุ้มเลยครับ เนี่ย อันเนี้ยปลดออฟที่สามต้องเก็บหกร้อยนะ เออ จริงๆเก็บไปปลดก่อนดีกว่าไหม ขายอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ตรงนี้ก็สามารถแลกได้นะครับ ราคาสะสม จดหมายอยู่ไหนครับ จดหมายเขียวไม่มีให้แลกหรอ อ๋อ อ๋อ นี่ก็มีให้แลกนะ นี่ โอ้โห ได้หน้ากากศิลาด้วยครับผม เดี๋ยวลองไปเปิดดูซิว่าได้อะไร เอาเป็นว่ามันเป็นระบบที่ดึงพลังต่อสู้ของของในปาร์ตี้เราพุ่งพล่านเลยครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมจัดระดับความสำคัญนะ พยายามไปอัพตัวที่เราเล่นใช้ก่อน อ๋อ สามารถเลือกได้เลยว่ะ นี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูก่อน ทุกตัวมันใช้อันเดียวกันหรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตดูตัวละครที่ต้องใช้ยาวหน่อย อ่า แหวนใช่ไหม อ๋อ ใช้ไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ อันนี้มีปลดวามูก่อน เอาวามูตายยากๆ เนี่ยอันถ้าเกิดมีแนะนำนะ สามตัวที่เพื่อนๆต้องปลดคือวามูหนึ่ง สองพี่บอร์ด พี่บอร์ด damage หนักสุดแล้ว ลองมาก็คือตัวตีหมู่ อย่างมาเรียที่สร้างเกาะ support กับเพื่อนๆ แต่ว่าต้องเอา awake หนึ่งด้วยนะครับ damage หมู่นางแรงมาก อืม หมีอยากปลดพี่บอร์ดว่ะ มันได้ มันได้เยอะไหม อ๋อ ได้โจมตีแปดเก้าสิบหรอ วามูจะดีกว่าไหมเนี่ย ถึกๆดี เออ วามูดีกว่านะ ขออนุญาตแลกแหวนแล้วกันนะครับ จะได้แบบ เออ ทรงประสิทธิภาพยืนนานๆหน่อย วามูไม่ตายทุกอย่างก็จบ แต่ก็อย่างที่บอก พอยยังไม่พอ อ๋อ ไม่ใช่ มันเปิดในกล่อง <laughs> ลืมลืม เล่นเองตบเองนะชั่วโมงนี้ ขอแหวนหน่อยครับพี่ เอาไปเลย โอ้โห โจ โจเซฟบอกเอาไปเลย ปลดซะหน่อยครับ โอ้โห ชีวิตจะได้ดีขึ้น เออ โอ้โห ได้สิบอันนี่เอง โอ้โห คุณนึกว่าอันเดียว โอเคครับ ก็ถ้าอย่างนี้นะ เศษหายากแบบนี้ เรารวบรวมสะสมแลกเอาตัวหนึ่งก่อนครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราแลก เรา เราไปแลกเศษมาแต่ว่าสะสมไม่ครบมันก็เท่านั้น หมีพูดถูกไหม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวหมีไปอัพพี่บอร์ดต่อ เพราะว่าพี่บอร์ดนี่คือตัว key maker หมีเลยนะ โห บวกโจมตีเป็นร้อยเลยเหรอ บวกเยอะมากเลยนะ อย่างนี้เราควรหาจดหมายมาอัดเลยครับ จริงๆนะ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ใช้สร้อยนะมาเรีย นี่ไงมาเรียหมีก็เป็นตัวลงยาวอยู่แล้วอะ โอ้ จดหมายหมดแล้ว โอเคครับ มันก็เอาง่ายๆเลยก็คือมันจะมีอัพพลังเนี่ย มันจะใช้ของไม่เหมือนกัน แล้วก็มีในส่วนเสริมพลังจะใช้จดหมายนะครับ ยิ่งเพื่อนๆอัพขั้นไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะใช้เป็นจดหมายฟ้าเห็นไหม เออ อย่างพี่บอกนะจดหมายฟ้าอ่ะ เห็นไหม จดหมายฟ้า ต้องใช้เขียวกับฟ้านะครับ โอเค นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆเน้นตัวละครหลักของเรา สี่ตัวละครล่างก่อน ส่วนตีส่วนตัวซับสี่ตัวข้างบนก็เอาไว้ปลด passive ไปก่อนครับ อย่าง อย่างหนึ่งกับสองเนี้ย ถ้าเลเวลถึงนะ เนี่ยเดี๋ยวหมีคงต้องไปปั้นตัวรองให้เลเวลสี่สิบหมดก่อนครับ เพราะว่ามันจะได้ปลดสอง passive มันจะได้บวกเยอะๆถูกไหม ส่วนอันที่สามนี่เอาไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันต้องใช้สะสมเยอะมาก มันไม่ได้ใช้แบบอันสองอันจบอ่ะ อืม ประมาณนี้แหละ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เผื่อจะช่วยผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ งั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับผม โหพลังพุ่งเลยตอนแรกมีแค่สี่แสนเองตอนนี้ขึ้นมาอีกห้าหมื่นเลยนะ โหงี้ไปลงด่านลงอะไรก็ผ่านหมดอะเนาะ พลังขึ้นเยอะไหมไหนดูดิ โอ้โห ขึ้นมาบานเลยนะ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ